วันนี้เรามาซื้อคอมใหม่ดีกว่า ไหนๆก็ปิดเทอมแล้วนะ เฮ้ย คนนี้ยืนทำอะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าจะดีใจนะเนี่ย สงสัยเขาจะมาซื้อของ ไหนมีคอมไหมนะ ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีคีย์บอร์ดนะเนี่ย ดูสิ คีย์บอร์ดอันนี้เนี่ยเรืองแสงได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราซื้อกลับไปดีกว่า แต่ว่าก่อนซื้อนะมาดูคอมก่อนดีกว่า ที่นี่เนี่ยมีคอมหรือเปล่าเอ่ย ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะมีเป็นโน้ตบุ๊กนะเนี่ย ใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าเราเนี่ยอยากได้เป็นคอมพิวเตอร์จังเลยอ่ะ มันจะได้หน้าจอใหญ่ๆใช้งานสะดวกสะดวกนะ อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กอ่ะ งั้นเอาเก็บก่อนดีกว่า แต่ว่าลายน้องแมวเนี่ยก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูซิหรือว่าเราเนี่ยไปถามคนขายดี สวัสดีค่ะ คนขายค่ะพอดีว่าหนูอะอยากได้เป็นคอมพิวเตอร์นะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะหลับนะเนี่ย เอ๊ะ อะไรเหรอคะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า ยินดีให้บริการค่ะ ต้องการให้ช่วยเหลืออะไรคะ อ๋อ พอดีว่าหนูอยากได้เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะ ที่ร้านเนี่ยมีหรือเปล่าคะ อ๋อ เดี๋ยวขอเช็คของก่อนนะคะ รอสักครู่ค่ะ ค่ะ อ๋อ ดูเหมือนว่าของที่ร้านนะคะหมดแล้วอ่ะ ในสต็อกของไม่มีเหลือเลยอะค่ะ พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยปิดเทอมนะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็พาลูกๆมาซื้อคอมพิวเตอร์เต็มเลยอะค่ะ เอาไว้เรียนหนังสือบ้าง เล่นเกมบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ ของหมดเลยค่ะ อ้าว แล้วแบบนี้เนี่ยสต็อกของจะเข้ามาเมื่อไหร่หรอคะ ของใหม่ๆอะค่ะ อ๋อ ตอบไม่ได้เลยค่ะ คุณลูกค้า พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยของขาดตลาดผลิตไม่ทันเลยจริงๆค่ะ ต้องขออภัยอีกรอบนะคะเฮ้ยแย่จังเลยอะอยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่จัง ไหนๆก็ปิดเทอมแล้วทำไงดีเนี่ย ที่นี่เนี่ยก็มีแค่โน้ตบุ๊กด้วย อยากได้เป็นคอมใหม่อะ เอ๊ะ ดูเหมือนกับว่าจะมีสายเข้านะ ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ใครเนี่ย เฮ้ย บุ๊บบิ๊บเหรอ Pohnyz พอดีว่าบุ๊บบิ๊บสั่งของมาน่ะ นี่มาดูที่บ้านสิ มีเป็นคอมพิวเตอร์อันเบ้อเริ่มเลยนะ ฮะ อะไรนะ มีเป็นคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ไม่ได้สั่งมานี่นา บุ๊บบิ๊บเป็นคนสั่งเหรอ ใช่ใช่บุ๊บบิ๊บสั่งมาเองอ่ะ เนี่ยมันเริ่มเลยรีบมาดูนะ จะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย บุ๊บบิ๊บไปสั่งของมาตอนไหนนะ ไหนเราเนี่ยลองขึ้นไปบนบ้านดูซิ น่าจะอยู่ที่ชั้น3นะ เฮ้ไหนล่ะของ เฮ้ย บุ๊บบิ๊บอะไรเนี่ย บุ๊บบิ๊บสั่งของมางั้นเหรอ เป็นไปได้ไงเนี่ย บุ๊บบิ๊บเอาตังมาจากไหนอะก็บุ๊บบิ๊บแบบเอาของฟรีมาให้น่ะ จริงๆแล้วบุ๊บบิ๊บไม่ได้จ่ายตังเลยนะ บอกเลยว่าทั้งหมดนี่เนี่ยของฟรีหมดเลยนะ ฮะ ของฟรีเหรอ เป็นไปได้ยังไง บุ๊บบิ๊บอย่ามาโกหกกัน ดูดิ คอมพิวเตอร์ใหญ่ขนาดนี้มันจะเป็นของฟรีได้ไงเนี่ย ไหนดูซิคอมพิวเตอร์ เฮ้ย มันเปลี่ยนหน้าจอแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วดูดิ อันนี้เนี่ย CPU มันจะเป็นของฟรีไปได้ยังไงเนี่ยคีย์บอร์ดก็สวยมากเลยแถมยังมีโต๊ะคอมพิวเตอร์อีกอะเมาส์ก็มีเก้าอี้ gaming อะไหนดูดิเฮ้ยนี่มันเปิดไฟได้ด้วยนี่หว่าไหนเราลองนั่งซิเฮ้ยนี่มันของจริงเลยนะเนี่ยโหนั่งหลับได้ด้วยเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงบุ๊บบีบเราพรมตรงนี้เนี่ยกับไฟบนนี้เนี่ยก็เอามาเหมือนกันเหรอเนี่ยดูดิมันเปิดปิดได้ด้วยอ่ะใช่แล้วล่ะ Pohnyz บุ๊บบีบเป็นคนเอามาเองแหละมันเป็นของฟรีหมดเลยนะเฮ้ยไม่จริงอ่ะบุ๊บบีบแล้วมันทำยังไงอะถึงจะได้แบบนี้อ่ะบอก Pohnyz หน่อยได้ไหมอ่ะก็ได้ก็ได้แต่ว่าบุ๊บบีบอยากกินขนมก่อนนะขอกินขนมก่อนได้ไหมอ่ะอ๋อกินขนมอีกแล้วเหรอบุ๊บบีบอ่ะก็ได้ก็ได้แต่ว่าที่บ้านของเราอ่ะขนมหมดนะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปร้านขายสัตว์เลี้ยงก่อนละกันนี่ไงที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงมีเป็นขนมด้วยนะเนี่ยนี่มีเป็น banana ที่บุ๊บบีบชอบเลยลองชิมซิอร่อยไหม งามงามอร่อยจังเลยอ่ะบุ๊บบีบชอบมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้ออันนี้แล้วก็กลับบ้านกันนะแล้วบุ๊บบีบอย่าลืมบอกนะว่าทำยังไงอ่ะบุ๊บบีบบอกเลยก็ได้บอกเลยว่าไม่ยากนะ Pohnyz นะต้องมาที่หน้าเกม Avatar World แบบนี้ก่อนเลยแล้วกดปุ่มด้านขวาล่างเสร็จแล้วเนี่ย Pohnyz ต้องเลื่อนมานะที่ด้านขวาแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็กดคำว่า promo code เลยแล้วก็พิมพ์ต่อนะแล้วก็เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนด้วยนะพิมพ์คำว่า thank you THANK แล้วก็ YOU แบบนี้ที่แปลว่าขอบคุณยังไงล่ะเสร็จแล้วนะ Pohnyz กดปุ่มสีเขียวคำว่า redeem ได้เลยแบบนี้ชื่อแตนแตนเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมีของมาส่งที่บ้านเราจริงๆด้วยอ่ะดูดิเป็นกล่องบัลเริ่มเลยอ่ะแล้วก็มีสัญลักษณ์เนี่ยเป็นรูปแต่งบ้านด้วยอ่ะบุ๊บบีบหูยสุดยอดเลยงั้นเรามาเปิดกันดีกว่าชื่อ หุยอย่าบอกนะว่านี่เป็นของฟรีจริงๆอ่ะก็ใช่อะดิบุ๊บบี้บอกตั้งแต่แรกแล้วโพนี่ไม่เชื่อ อ่ะเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้โอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะบุ๊บบี้ดูดิไฟข้างบนนะเราสามารถเปลี่ยนสีได้หรือเปล่าเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่ามันเปิดปิดได้แบบนี้ใช่ไหมโอ้โหมีตั้ง3แบบเลยอ่ะแล้วแบบพวกนี้เนี่ยมันขยับได้ไหมเนี่ยหูยขยับได้ด้วยเหรอเนี่ยไหนดูซิชึบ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 เลยอันนี้ก็ขยับได้งั้นเหรอโอ้โหสุดยอดไปเลยอะแล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถเคลื่อนย้ายได้ไหมเฮ้ยเคลื่อนย้ายได้ด้วยเนี่ยนี่มีเป็นเมาส์เลยแล้วก็มีเป็นตู้ CPU แบบนี้อ่ะสุดยอดไปเลยอ่ะหูยแล้วโต๊ะเนี่ยเราสามารถย้ายด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหแบบนี้ก็ดีนะเนี่ยดูดิมีทั้งเก้าอี้ gaming อ่ะวันนี้ชอบชอบเลยนะเนี่ยจะว่าไปนะบุ๊บปิ๊บเราเนี่ยมาแต่งห้องโซนนี้กันดีกว่าไม่น่ามันยังดูโล่งๆอยู่เลยอ่ะแต่เดี๋ยวโพนี่ว่าเราเนี่ยลงไปที่ชั้น1ดีกว่านะเราจะเอาผ้าม่านอันนี้2อันไปดีกว่านี่1แล้วก็2เลยต่อไปนะเราก็มาที่ชั้น2ของบ้านดีกว่าเอาอะไรดีอย่างงั้นเอาอันนี้ดีกว่านี่1อันเลยจะว่าไปนะที่ชั้น2ตรงนี้เนี่ยก็มีเป็นเก้าอี้นะน่ารักจังเลยอ่ะเหมือนมากันลองเลยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอากลับไปด้วยละกันแล้วก็เป็นโต๊ะตรงนี้เลยต้นไม้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ยไปดีกว่าขึ้นไปที่ชั้น3ดีกว่า อันนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันเอาเป็นอันนี้ดีกว่าแล้วก็มีเป็นต้นไม้อันนี้ด้วยหรองั้นเอาเป็นต้นไม้ด้วยละกันชืบเลยเก็บใส่ตรงนี้ไปเลยละกันนะดูเหมือนว่าโคมไฟอันนี้ก็สวยนะเนี่ยมาแล้วบุ๊บบิ๊บมาเดี๋ยวมาแต่งกันดีกว่านะเอาเป็นแบบไหนดีเอาโคมไฟเนี่ยวางแขวนไว้ตรงนี้ละกันแล้วก็เป็นอันนี้เนี่ยชั้นวางไว้แถวๆนี้ละกันนะต่อไปเลยเอาเป็นต้นไม้อันนี้เนี่ยวางไว้แถวนี้ละกันนะชึบแล้วก็ผ้าม่านเลยขาดไม่ได้เลย1อันนี่วางไว้ตรงนี้กันเลยชึบนะแล้วก็อีกอันนึงผ้าม่านวางไว้แบบนี้กันเลยโอเคได้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาเปลี่ยนสีผ้าม่านกันดีกว่านะเอาเป็นสีอะไรดีเอาเป็นสีชมพูดีกว่าแล้วก็ผ้าม่านอันนี้นะก็จะต้องเป็นสีชมพูด้วยเหมือนกันชืบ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 นี่ได้แล้วต่อไปเลยโคมไฟเปิดไฟหูสวยจังเลยอ่ะเป็นโคมไฟสีชมพูด้วยอ่ะบุ๊บบิ๊บดูดิมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนสีเฟอร์นิเจอร์กันต่อดีกว่าอันนี้เนี่ยเอาเป็นสีอะไรดีนะสีชมพูแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นสีขาวดีก็ดูสวยดีเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้เลยเอาเป็นอะไรสีอะไรดีเอาเป็นอะไรสีทองละกันแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีดวงไฟด้วยเปิดไฟเป็นสีชมพูไปเลยโอเคได้แล้วต่อไปทำอะไรอีกดีนะดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะเอาเป็นโต๊ะมานะแล้วก็เป็นเก้าอี้ด้วยมาเดี๋ยวเอามาวางตรงนี้ดีกว่าชืบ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 เปลี่ยนสีได้หรือเปล่าเปลี่ยนได้ด้วยอ่ะเอาเป็นสีชมพูละกันน่ารักอ่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยโต๊ะอันนี้เอาเป็นสีอะไรดีนะเอาเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็ด้านล่างเป็นแบบนี้เลยโอ้โหหวานแหววสุดๆเลยบุ๊บบิ๊บงั้นเดี๋ยวเอาอันนี้เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ละกันนะเอาไว้ให้บุ๊บบิ๊บกินขนมยังไงล่ะดีไหมล่ะดีฮะสุดยอดเลยบุ๊บบิ๊บขอยืนสิเฮ้ยบุ๊บบิ๊บขึ้นไปทำอะไรบนนู้นน่ะก็มากินขนมยังไงล่ะโอ้โหน่ากินฝุดๆเลยงำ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 ไม่มีใครแย่งด้วยโอ้โหสบายเลยสิอยู่ข้างบนน่ะดูเหมือนกับว่าห้องของเราเนี่ยยังขาดอะไรอยู่อีกนะเฮ้ยนึกออกแล้วบุ๊บบิ๊บเดี๋ยวโพนี่มานะขอไปบ้านเล็กแป๊บหนึ่งดูเหมือนว่าที่บ้านเล็กหลังนี้นะจะมีเป็นหูฟัง gaming ด้วยอะเอากลับไปละกันแล้วก็ตรงนี้เลยมีเป็นไม้ด้วยเอาไว้เล่นเกมเลยสุดยอดไปเลยตอนนี้เนี่ยเราก็แต่งห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบุ๊บบิ๊บสวยไหมจ๊ะสวยครับโหยบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยโพนี่มีความสุขมากเลยเพราะว่าได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ด้วยขอบคุณบุ๊บบิ๊บนะที่บอกความลับให้อ่ะครับอย่าลืมมาขนมให้บุ๊บบิ๊บกินนะงำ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 